สวัสดีครับ จากร้าน ที-โฟนฟิกเซอร์วิสกาญจนบุรี วันนี้เราเปลี่ยนจอ OPPO A17k นี้จอแตกนะครับ รุ่นนี้ถอดซิมออกแล้วต้องถอดซิมออกก่อนนะครับ อันนี้เอาออกแล้วนะฮะ รุ่นนี้ถอดที่ตัวเคสกลางได้เลยฝาละเคสกลางได้เลยนะครับ หาอะไรบางๆนะครับ สอดไปทาง ถอดซิมนี้นะครับ แล้วก็งัดขึ้นมานิดหนึ่งให้ล็อกมันหลุดนะครับ พอล็อกมันอ้ามาได้อย่างนี้นะครับ ใครมีปิ๊กพลาสติกก็ใช้ปิ๊กพลาสติกได้เลยนะครับ ใครไม่มีก็ใช้เล็บก็ได้ครับใครมีเล็บนะครับ เล็บมือตัวเองครับ รูดได้เลยครับ พอออกมาอย่างนี้นะครับ ข้างล่างออกมาเราก็ง้างมานิดหนึ่งเราก็เลาะต่อครับ มุมมันจะแข็งนิดหนึ่งนะครับ นี่ไม่ได้ติดตรงเลนส์กล้องนิดหนึ่งนะฮะ ง้างมันมาบานนี้ครับ อย่าให้หลุดเลย เพราะมันจะมีแพรสแกนนิ้วนะครับ แล้วเราก็ระวังแพรสแกนนิ้วขาดนะ ถอดน็อตได้เลยครับ ฝาครอบบอร์ดออกได้เลยนะครับ เสร็จแล้วก็เอาแพรแบตเตอรี่ออกก่อนนะครับ ช็อกเก็ตนะฮะ แล้วก็แพรสแกนนิ้วออก แล้วนี้เราก็ถอดแบตเตอรี่ออกได้เลยนะครับ ดึงแถบสีเขียวนะครับ แล้วก็ แถบสีขาวเราเอานิ้วกดแบบนี้แล้วก็ดึงได้เลยนะฮะ เรียบร้อยนะครับ ออกแล้ว เสร็จแล้วนะครับ เราก็ดึง แถบกาวนะครับ ขึ้นมา เพื่อจะเอาแพรจอออกนะครับ แกะแพรจอออกได้เลย แล้วก็หาอะไรบางๆนะครับแซะตรง ขอบเคสกลางนะครับตัวนี้จอมันหลุดออกมาแล้วก็เลยออกง่ายนะครับถ้าเกิดออกยากเราแซะเสร็จปุ๊บเราก็ไดร์เป่าให้ร้อนเนื้อน้ำยานะครับ ใส่หน่อยนะครับเพื่อให้กาวละลายแล้วก็เอาอะไรบางๆนะครับพลาสติกบางๆตัดมาแล้วก็เลาะอย่างเงี้ยได้เลยนะครับแต่อันนี้จอมันหลุดออกมาแล้วก็เลยออกง่าย นะครับ สังเกตนะครับมันจะมีตะแกรงกันฝุ่นตรงนี้นะครับเอาออกมาใส่กลับไปด้วยนะครับ ฝุ่นจะได้ไม่เข้าตัว ลำโพงหน้านะครับ โอเค นี่นะครับตะแกรงกันฝุ่น แล้วเราก็มาเก็บกาวนะครับเก็บให้สะอาดนะครับ ขั้นตอนนี้สำคัญนะครับ ถ้าเกิดไม่สะอาดนะครับจอจะไม่ลงขอบพอเราใช้สักพักหนึ่งจอก็จะหลุดได้ ใครไม่มีที่ปั่นกาวก็ใช้แหนบครับหรือว่าอะไรที่ แหลมๆนิดนึงครับแต่อย่าให้แหลมมากนะครับ พวกแหนบพวกอะไรเงี้ยก็ได้ครับ ทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเรามาลองจอกันนะครับ ครับอันนี้ เราลองจอเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่เดี๋ยวเรามาติดกาวหน้าจอกันนะครับอันนี้อย่าลืมใส่ตะแกรงกันฝุ่นนะครับ ไม่ต้องติดเยอะนะครับไอ้พอดีขอบนะครับ เสร็จแล้วเราก็ใส่แพรเข้าไปก่อนนะครับแล้วก็เอาด้านล่างลง ให้เข้าขอบก่อน แล้วใส่ข้างบนลงไปนะครับ เราก็จับนะครับให้มันลงขอบนะครับ ทั้งสี่มุมนะครับ พอลงขอบเสร็จแล้วนะครับเราก็เช็ดคราบกาวออกนะครับ ต้องรีบเช็ดนะครับอย่าให้กาวแห้งนะครับ เช็ดคราบกาวเสร็จเราก็ ใส่แพรนะครับ ใส่แพรจอเสร็จเราก็รูดขึ้นมาแบบนี้นะครับให้ตัวแพรชิดด้านบน ก็ใส่แบตเตอรี่นะครับ อย่าลืมใส่แพรแบตเตอรี่นะครับ แล้วก็ใส่แพรสแกนนิ้วกับแพรสวิตช์ เปิดปิดนะครับ ก็ใส่ฝาครอบบอร์ดนะครับ แล้วก็ไล่ใส่น็อตได้เลย ถ้าเกิดเพื่อนๆเห็นคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ เสร็จแล้วก็ใส่ตัวฝาหลังนะครับ ถ้าเกิดแบบนี้เอาข้างบนขึ้นก่อนนะครับ เนี่ยลงให้มันลงขอบก่อนนะครับ แล้วฝั่งสวิตช์แล้วก็ฝั่งทางซ้ายมือนะครับ เราก็ค่อยไล่ลงไปข้างล่างนะครับ ไม่ต้องกดแรงนะครับ กดแรงจะทำให้ตัวแพรจอข้างล่าง หักหรือแตกได้นะครับ ใส่ตัวถาดซิมนะครับ เทป จอก่อนนะครับ นี่จอเก่านะครับ ขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ใครมีเทปพันจอก็ใช้เทปพันจอพันทิ้งไว้นะครับ ถ้าเกิดใครไม่มีก็ใช้ยางมัดแกง มัดสัก 4-5 เส้น ทิ้งไว้สัก 2 ชั่วโมงแล้วค่อยเอาออกรอให้กาวแห้งนะครับ สัมผัสได้นะครับ เดี๋ยวลองชาร์จแบตดูก่อนนะครับ ว่าชาร์จไฟเข้าหรือเปล่า โอเคชาร์จไฟเข้าปกตินะครับ เรียบร้อยนะครับ เปลี่ยนจอ OPPO A17k ถ้าเกิดเพื่อนๆเห็นคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อๆไป สวัสดีครับ